ฟังก์ชันใหม่ออกเอกสารแบบสกุลเงินต่างประเทศ ตั้งค่าได้ตรงนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องมาเพิ่มสกุลเงินที่ต้องการใช้กันก่อนที่เมนูตั้งค่าเอกสาร และเลือกสกุลเงินค่ะ จากนั้นกดใช้งานฟังก์ชัน แล้วก็มาเลือกสกุลเงินที่จะใช้กันนะคะ โดยสกุลเงินหลักระบบจะตั้งไว้เป็นไทยบาทเท่านั้น ตรงนี้เปลี่ยนแปลงไม่ได้ค่ะ ทีนี้ก็มาเลือกสกุลเงินกันนะคะ โดยจะกดเลือกจาก list ที่เรามีให้ หรือกดที่ช่องเพื่อค้นหา เช่น สิงคโปร์ดอลลาร์ แบบนี้นะคะ ส่วนสกุลเงินที่นอกเหนือจากใน list ก็สามารถเพิ่มเข้ามาได้ค่ะ โดยกดที่กำหนดสกุลเงินเอง หน้าต่างนี้ให้เราใส่ตัวอักษรย่อและชื่อสกุลเงินที่เราต้องการเข้าไปค่ะ ซึ่งจะรองรับได้ 3 ตัวอักษรภาษาอังกฤษ เช่น สกุลเงิน Ethereum ก็จะเป็น ETH ค่ะ และอัตราแลกเปลี่ยนตรงนี้นะคะ ให้กำหนด default ไว้ก่อนค่ะว่า 1 ETH จะเท่ากับกี่บาท เช่น 90,000 บาท จากนั้นก็กดบันทึกได้เลยค่ะ เพิ่มสกุลเงินเสร็จแล้วก็กดบันทึกข้อมูล เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นมาลองเปิดเอกสารขายกันค่ะ จะเห็นว่ามีช่องสกุลเงินเพิ่มมาใต้รายชื่อพนักงานขายตรงนี้นะคะ เข้ามาตอนแรกก็จะเป็นไทยบาทเสมอ เราก็แค่กดเลือกสกุลเงินที่ต้องการใช้งาน เช่น สิงคโปร์ดอลลาร์ สำหรับอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ระบบจะดึงมาให้อัตโนมัติค่ะ ตามการอัปเดตของธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งจะเป็นอัตราแลกเปลี่ยนตามวันที่เอกสารนะคะ แต่ถ้าเอกสารเป็นวันที่ปัจจุบัน อัตราแลกเปลี่ยนจะเป็นวันที่ก่อนหน้านี้ 1 วันค่ะ เพราะเป็นการถัวเฉลี่ยอัตราแลกเปลี่ยนมาจากธนาคารพาณิชย์ 4 แห่ง จึงอัปเดตอัตราแลกเปลี่ยนก่อนหน้านี้ 1 วันเสมอค่ะ แต่หากต้องการเปลี่ยนแปลงอัตราแลกเปลี่ยนเอง ก็สามารถกดที่รูปดินสอเพื่อเข้ามากำหนดเองได้เลยนะคะ สำหรับราคาของสินค้าระบบก็จะดึงมาจากราคาที่ตั้งค่าไว้ โดยไม่ได้ทำการหารค่าเฉลี่ยราคาเป็นสกุลเงินอื่นให้นะคะ ดังนั้นเราต้องมาเปลี่ยนราคาเองที่หน้าเอกสารค่ะ ตรงท้ายเอกสารนะคะ ก็จะมีการแจกแจงรายละเอียดไว้ให้ด้วยค่ะ ว่ารวมแล้วเป็นเงินเท่าไหร่ และเท่ากับกี่บาท เพื่อไปบันทึกบัญชีค่ะ เรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกเอกสารและลองพรีวิวดู เอกสารก็จะแสดงข้อมูลสกุลเงินต่างประเทศให้ พร้อมระบุอัตราแลกเปลี่ยนไว้ตรงนี้นะคะ หากมีคำถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามทีมงานของเราได้ตลอด 7 วันเลยค่ะ FlowAccount โปรแกรมบัญชีออนไลน์ใช้งานง่ายที่สุดสำหรับนักธุรกิจยุคใหม่ ทั้งบนเว็บไซต์และในมือถือ ดาวน์โหลดฟรีทั้งระบบ iOS และ Android และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ